สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องประปราย Channel วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงใหม่ของพี่แทนะคะ เป็นเพลงญี่ปุ่นนะคะ จริงๆ เพลงออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าเรา
ใช่
อดใจรอที่จะ react วันนี้นะคะ
แล้วเป็นเพลงที่แบบ ปุบปับก็ออกอ่ะ
ใช่
เออ
ไม่ได้บอกใครอยู่ๆก็มานะ
อยู่ๆก็มา
ชื่อเพลงว่า
เออน่าจะ Girl Speak หรอ Speak out
หรอ
ไม่รู้ตัดตรงนี้ออกเลยนะเขาก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะ
เฮ้ย โอ้เขาก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร
Girl Girl
ไปดูกันเลยไหม
ดูเลย อุตส่าห์หลบ spoil มาทั้งวัน
ดูเลย
ทั้งวันทั้งคืน
เขาอะยังไม่ได้ดู teaser เลยด้วยซ้ำ
เหรอเขาดูแล้ว
ใช่ อ่ะมาดูเรา
เขา featuring กับนักร้องญี่ปุ่นด้วยมั้ง
จริงเหรอ โอ้
Come on, girls. This is our generation.
Girls' Generation ปะ
一度きりの正体真っ赤なリップスティックはキスや春のためじゃない強くなれる魔法。堂々と歩くはティラビルは人にリズムは自由に刻め私のテンポで止まった
คือเดินอยู่ที่เดิมเหรอหรือไง
時計の針が指した痛みが心を動かすから Hey girls, let's speak out and hands up
ปีเกา
and stand up. そう世界はこの手の中望み通り Hey girls, breathe it out and wake up
เด็ดดีจัง
and look up. 願いはこの声で叶えさせて Girls, speak it loud.
เออดีอ่ะ
Speak it loud.
สวยอ่ะ
Speak it loud. Come on girls. Girls, speak it loud. Speak it loud. Speak it loud. Come on girls. ラジオから流れてきた懐かしいあの歌が涙拭って前を向いて問いかけてるOn my way.
เดี๋ยว
私の未来は
เออตรงนี้แหละ
โอ้ยอ๋อนี่เหรอ
誰もいないキラキラの My only 会いたかった削られたはでも君が作ったらいいありがとうございます。止まった時計の針が指した
นึกว่าจะ featuring กับผู้ชาย
痛みが時を動かすから Hey girls, let's speak out and hands up and stand up.
โอ้ย
そう世界はこの手の中望み通り Hey girls,
อุ้ย
วิ
พี่แท
แต่ดนตรีดีอ่ะดนตรีดีแต่ว่าโยกโยก
ดื้อมาก เดี๋ยวเตียงคนไข้
เออแต่มันดื้อมากจริง
เตียงคนไข้ พี่แทเล่นเป็นตัวเองวะ
ไม่ ไม่มีแบบ
เพลงดีจัง
อืม ฟังแล้วต้องโยก
ใช่ TikTok ปะเนี่ย โอ้ยเพลงดีจัง แบบสีสันมากเลยอะ
อืม
ทุกคน โอ้ย เป็นไง
ดนตรีดี
ใช่
ชอบชอบแบบมันโยกไปอัตโนมัติพอฟังแล้วอะนะชอบอะ
อืม เพลงดีอ่ะเป็นการฟังครั้งแรกที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกขัดหูอะไรเลยอ่ะ
ไม่ฟังยาก อืม รู้สึกว่า มันติดหูด้วยนะ
ปกติเราแบบจะไม่ค่อยแบบว่าชินกับภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราส่วนใหญ่เราฟังเพลงเกาหลีใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือแบบ
อืมใช่ อืม ไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดอ่ะ
อืม
มัน
ดี
smooth อ่ะแล้วก็แบบ แล้วพี่แฮคือดื้อมากนะ ดื้อมาก
แต่สวยนะ
อ๋อสวย MV ก็สวยนะคะแล้วก็สีสันแบบ
อืม
เออจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเป็นไงประทับใจปะ
แค่พี่แทมีอะไรออกมาให้ดูบ้าง
ก็ ใช่ก็โอเค
อืม
ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้เนาะแล้วก็มา react พอกรุบกรุบนะคะ ก็คือ
ให้หายคิดถึง
ให้หายคิดถึงหลังจากที่เราหลบ spoil มาเป็นวัน
ใช่ ใช่
เพื่อที่จะมา react คือฝนนะยังไม่ได้ดู teaser เลยด้วยซ้ำแบบว่าไม่รู้ว่ารู้แค่ concept ว่ามันจะเป็นประมาณไหน แต่ว่ายังไม่ดู teaser ก็คือไม่รู้ว่าเพลงมันจะมาแนวไหน
ง่ายฟังง่าย
ฟังง่ายใช่ โอเค แค่นี้แหละ
ไป
ก็
จิ้มดูกันเยอะๆด้วย
ค่ะ ขอฝากเพลงใหม่ของพี่แทด้วยนะคะ
อืม GirlsSpkOut
GirlsSpkOut เออ ในที่สุดเราก็รู้แล้วว่ามันอ่านว่าอะไร
อืม
นะ ก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Speak out Speak out เราไงบ้าง